ม่วนๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่แหล้ว นกแอ่นหลายๆว่าซั่นเนาะ นกแอ่นนกกระแซวนกเองมันมากินนั่น นั่นน่ะนะพี่น้อง มันมากินตั๊กแตน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พอกับพ่อแต่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาปล่อยน้ำเสื้อหน้ามื้อนี้ปล่อยน้ำเสื้อหน้าแช่งแล้วเขากำลังขึ้น นกแอ่นหลายหลายนกแอ่นพัดแห้งๆมื้อนี้เสียงพัดฟูๆแหละ เออ บรรยากาศม่วนซื่นพี่น้องเอ้ยเฮฮาตามภาษาบ้านนอกบ้านนานี่แหล้วนี่ แอ่นโอ้นกแอ่นนก หลายหลายเนี่ย ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ลมก็แห้งกะลีมื้อนี้ มันมากินนะนั่นพี่น้องไอ้ดูดน้ำชนะแล้วมันมากินตั๊กแตนจิล่อจิน่านี่แหละ แมงซ่อนเด้อแมงซ่อน ตั๊กแตนหลายหลายพี่น้องเอ้ย แซวแซวอยู่นี่ โอ้ย หลายแล้วมันมากินพี่น้องเอ้ย อ๋อแซวอยู่เสียงมัน ก็ทึกนึกน้องอยู่ฮะ ลายคักลายแน่ละแท้ละว่าลายเฮ้อกับ คันน้ำลายลีลอกะบ่ลายไปเลยน้ำกำลัง ปล่อยกำลังปล่อยน้ำเข้านะว่าแต่ก็กำลังปล่อยน้ำเชื่อหน้านะ ลายขนาดนกแอ่นโอ้ย ชอนไปตาชอนพี่น้องเลย เลยจะปีงเด้อจะเฮ็ดนกแอ่นตุงแถวทางเหนือมาเอาโลดพี่น้อง <laughs> พอแท้นี่ได้แต่เบิ่งนี่แหละบ่เป็นเอาดอกพอแท้นี่ โอ้ยคักหลายๆเลย แซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่ อ๋อโธ่ นกแอ่นอ้อยตอยเลยว่าซั่นเนาะ โอ้ยคักหลายๆครับพอแต่มื้อนี้ กำลังปล่อยน้ำเสนา <laughs> เออแต่ก็ได้ยินแต่ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำเสนาน้องแน่ว่าซั่นเนาะ หน้าพ่อแต่ก็แห้งคือกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละผม เสียงแซวๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบินแซวๆอยู่พุ่นน่ะพุ่น จนย่านเฮามันต่ำพุ่นแล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> ไปอยู่เคอจะมันต่ำอยู่พี่น้องเอ้ยลายก็ดอ ลายก็เดียก็ดอเลย ทึกนึกน้องอยู่ คักแท้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศโอ้ยม่วนตามท้องไร่ทุ่งนานี่ เขาก็กำลังเริ่มขึ้นกำลังพอดี วิลีอยู่นะ เริ่ม ท่วมรังนกเขานี่แหละ นี่แล้วนี่ พี่น้องท่านนั้นก็กำลังเฮ็ดโหเฮ็ดห้าวพี่น้องเลย กำลังเฮ็ดโหแล้วท่านนั้นก็ กำลังเฮ็ดโหอยู่ ทางพ่อแต้หน้าพ่อแต้นี่แล้วเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโหเฮ็ดห้าวนี่ฝนลงมา เฮ็ดเรียบร้อยแล้วว่าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่แต่มันก็ ยังนำพี่น้องยันกล้องตก ตายเขาว่าช้ำมารับแล้วอ่ะ <laughs> เอ้ย ฮะม่วนๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่แล้วนกแอ่นหลายๆว่าซั่นเนาะ นกแอ่นนกกระแซวนกเองมันมากินนั่น นั่นน่ะนะพี่น้อง มันมากินตั๊กแตน กินแมงซ่อนจิรอดจีน่ายนี่แหละ แมงซ่อนกับตั๊กแตนหลายพอดีแด้พี่น้องเอ้ยมันมากินใบข้าวนี่จนเฮนหมดแล้วอ่ะซั่นเนาะ เออเฮนกจัดการบ่จำเป็นสิไล่ให้มันยะ <laughs> เออ นักปราบปรามตั๊กแตนนะ นกแอ่นเบิ่งฝูงนกแอ่นตามทุ่งนานักปราบปรามตั๊กแตน ปราบปรามแมงซ่อนพี่น้องเอ้ยแมงซ่อนก็หลายๆ มันเต้นขึ้นแต่อันขั้นหน้านี่ มาต่อจักว่าได้บ่จักพี่น้องเอ้ย และบรรยากาศแต่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาลมก็พัดเย็นโหยๆพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นกแอ่นนกแอ่นหลายๆ หน้าหน้าพ่อแต้เนี่ย พัดเย็นแห้งๆลมแห้ง น้ำเป็นคลองแต่เช้าซื้อหม้อ ยามหม้อพุทธจะบ่ได้ว่าซั่นเนาะ ปีงเลยพี่น้องเลยปีงกินไว้แซ่บๆว่าซั่นเนาะ อ่ะแล้วเลิกก็ตามแต่พี่น้องเลย ม่วนชื่นหัวแซวบ่าวดีเจเด้อพี่น้องเด้อ